อย่าให้ผู้อื่นเดือดร้อนเพราะกิเลสของเรา เราทุกคนต่างมีความชั่วร้ายในใจ มีนิสัยแย่ๆที่ติดตัวมาด้วยกันทั้งนั้น นิสัยร้ายกาจเหล่านี้สร้างความเดือดร้อนให้ทั้งตัวเราเอง คนใกล้ชิดเรา และผู้อื่นมาแล้วมากมาย จิตใจเป็นของที่ฝึกยาก ต้องอาศัยเวลาและความตั้งใจ ค่อยๆ ค่อยๆ เรียนรู้ บ่มเพาะ พัฒนา การรู้จักระงับ กายวาจาเบื้องต้น ด้วยความขันติ อดทน จึงเป็นสิ่งสำคัญ เช่น ใจเราโกรธเขา จะห้ามใจไม่ไม่ให้โกรธเลยก็คงยาก แต่อย่างน้อย หากเรารู้จักฉุกคิดขึ้นมา มีสติ ถึงห้ามใจไม่ได้ทันที ก็พอจะห้ามคำพูดและการกระทำของเราได้ หากทำได้อย่างนี้ แม้ใจของเรายังมีความชั่วร้ายอยู่ แต่ความชั่วร้ายนั้น ก็ไม่ส่งผลให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อน และเราเองก็ไม่ต้องมานั่ง อาลัยนึกเสีย ในภายหลัง ในสิ่งที่เราได้ล่วงเกิน แม้ด้วยวาจา ด้วยกาย ก็ตาม